โอ้เนื้อของ cushion คือเย็นสบายมาก โอ้ตึบนะ ตึบอยู่นะ ปกปิดดีเลยนะ ดูกะหนูนะดิ เนื้อแน่นขนาดนี้ไม่ต้องใช้ conceal มั้ง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาเจอกับแนงเช่นเคยนะคะ วันนี้ไม่ได้มา Makeup Howto ลุคนี้นะคะ วันนี้จะมา Review คุชชั่นตัวนี้ค่ะ TIRTIR นะคะ เป็นคุชชั่นที่เป็นกระแสอยู่พักหนึ่งนะคะ แล้วหนูนาก็พยายามอยากจะลองมาใช้ มันมีหลายสูตรมากๆ ตัวที่ดังของเขาคือตัวสีแดงตัวนี้เลยนะคะ แต่ว่ามันจะมีแบบตลับเงินตลับดำตลับขาวตลับชมพู ซึ่งเท่าที่ศึกษามาเนี่ยไม่ว่าจะสูตรไหนก็ตามนางค่อนข้างที่จะเด่นในเรื่องของการปกปิดอยู่บนหน้าได้นาน ผิวสวยผิวดี ไม่ว่าจะสูตรไหน coverage ก็ค่อนข้าง medium แล้วก็ buildable ไปจนถึงปกปิดมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นคุชชั่นสัญชาติเกาหลีนะคะ แต่ว่าไปโด่งดังที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็แน่นอนแหละแบบ nature ของงานผิวเกาหลีกับญี่ปุ่นค่อนข้างคล้ายกันในส่วนของการแบบผิวใส ผิวหน้าดี ผิวหน้าเลียนแบบธรรมชาติ ค่อนข้างตอบโจทย์มนุษย์ที่ต้องการงานปกปิดแต่ยังได้ความผิวที่ดูดีดูแบบไม่มีที่ติอยู่อะคือมันปกปิดรอยสิวใด ๆ ได้แบบดีมากนะคะ แต่ว่าในเรื่องรอยอื่นๆ เช่นรอยกระรอยอะไรเงี้ยสามารถบิวได้จนกลบแทบจะมิดเลยนะ ทั้งๆที่ตัวสีแดงเนี่ยยังไม่ได้มีศักยภาพในการปกปิดเท่าตัวสีชมพูหรือสีดำนะ อันนี้เท่าที่อ่านข้อมูลมานะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยจะเด่นในเรื่องของงาน silky skin งานแบบธรรมชาติธรรมชาติเล่นแสงอะไรเงี้ย ซึ่งหนูนาเนี่ยใช้ตัวเนี้ยบอกเลยว่าชอบนะคะ เดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่าว่าใด ๆ เวลาตอนลงผิวตอนเริ่มสีใด ๆ อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงนะคะ ซึ่งต้องบอกไว้นิดนึงว่า TIRTIR เนี้ยมีสีค่อนข้างเยอะมากๆ แล้วราคาค่อนข้างสวิงแบบโดดมากเหมือนราคาหุ้น <laughs> ไม่ใช่คือหมายความว่ามันยังไม่มี official ขายเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือใครที่ไปเกาหลีหรือญี่ปุ่นอะไรเงี้ยอาจจะหาซื้อได้ง่ายกว่าที่ไทยเนี่ยพอยังไม่มีเนี่ยก็ต้องไปพึ่งร้านฮิวซึ่งร้านฮิวเนี่ยมีราคาตั้งแต่แบบ สี่ร้อย ไปจนถึงพันกว่านะก็ไม่เข้าใจว่าทำไมราคามันถึงแบบแตกต่างกันขนาดนั้น ลองไปดูกันนะคะที่นาซื้อเนี่ยนาซื้อในแอปส้มเนอะเดี๋ยวนาจะลิงก์ร้านที่นาซื้อไว้นะคะ ร้านที่นาซื้อไว้ราคากลางๆ แล้วก็มีสีเลือกเยอะมาก ไปลองดูกัน TIRTIR ตัวเนี้ยแต่งออกมาให้ได้ประมาณเนี้ยผิวเริ่มต้นนะมันจะประมาณไหนก็ลองไปดูได้ว่าแต่งออกมาให้ได้ลุคนี้แต่งยังไงค่ะนี่นะคะก็คือ packaging ของน้อง TIRTIR นะคะ กล่องมีความ formal มาก มีความแบบ official มีความแบบฟอนต์ใดๆดูแบบมีความเป็นผู้ใหญ่ มีความแบบเออไม่เด็กวัยรุ่นไม่ใช่เด็กสาวนะ มันเหมือนแบบสาวออฟฟิศ คือไม่ค่อยเห็นวัยรุ่นใช้เท่าไหร่นะคะ ซึ่งราคา cushion ของน้องเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ถูกไงนึกออกไหมนี่นะคะ ตลับเป็นอย่างนี้ เบอร์ที่นานได้มานะคะคือ ยี่สิบเอ็ด ดับเบิลยู นะคะ เลือกสีอยู่นานมาก สีมันเยอะมาก แล้วก็มันมีเฉดใหม่เฉดเก่าอะไรอย่างเงี้ย ลองดูเนาะ สี ยี่สิบเอ็ด ดับเบิลยู Natural Ivory มันจะออกไปทางแบบติ่งเหลืองๆ เป็นคุชชั่นตัวดังของเขานะคะ ซึ่งตัวคุชชั่นเขาอะมีหลายสีมาก ก่อนที่จะซื้อมา Review เนี่ย อันดับแรกนาดูก่อนว่าแบบผิวเราเนี่ยเหมาะกับคุชชั่นตัวไหน แต่ anyway คือตัวนี้หนูนาพอใช้ได้นะคะ มันจะมีตัวที่แบบมันตรงกับจริตหนูนาก็คือสีดำกับสีชมพูนะคะ มันเป็นแบบตัว high coverage เลย ตัวที่ high ที่สุดก็คือตัวสีชมพู สีดำก็คือรองลงมา ตัวนี้ก็รองลงมานะคะ แต่จริงๆ ยี่ห้อ TIRTIR เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เน้นไปทาง ปกปิดแล้วก็อยู่บนผิวแบบ last long นะคะ แทบจะทุกตัวมีคุณสมบัติ last long นะ แต่ว่าในเรื่องของปกปิดเนี่ย ก็จะอยู่ที่แบบ level high แทบจะทุกสีนะคะ แต่สิ่งที่แตกต่างกันนะ มันจะเป็นในเรื่องของ finish จบผิว การใส่ moisturizer นะคะ ใส่ลงไปคำว่า moisturizer ในที่นี้คือ dewy finish อะออกมามีความ glass skin มีความ matte มีความ silky glow มีความอะไรประมาณนี้ก็ตัวเนี้ยก็ค่อนข้าง finish ไม่ matte ตามคำเคลมนะคะ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นขึ้นอยู่กับผิวของมนุษย์ที่เอาไปใช้เนาะว่าผิวของเขาอะ base เขาอะเป็นผิวแห้ง ผิวผสมผิวมัน เมื่อใช้ finish ออกมาเนี่ยพูดตรงๆ finish แรกอาจจะแตกต่างกันไม่มากนะคะ แต่หลังจากใช้ไปเนี่ยมันต้องแตกต่างกันทุกคนอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าการผลัดน้ำมันระหว่างวัน activity ต่างๆเนี่ยแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นในการ transform จากความเป็น matte เป็น silky เป็น dewy ก็ดี แต่ตัวนี้มีความ glow ค่อนไปทางเยอะนะคะนะก็ไม่เข้าใจว่าหลายๆคนที่ Review ว่าออกมา matte เนี่ยมันเป็นที่ผิวหน้าเขาหรือเปล่า แต่ว่าตามคำเคลมของเขาจริงๆอะตัวนี้เขาต้องการให้ออกมาแบบมีความ moisturizing มีความ glow นิดนึงนะคะ แต่ยังปกปิด last long บนหน้าเราได้นานทั้งวันนะคะ เขาเคลมถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเลยนะ แล้ว finish ออกมาก็คือเป็น silky finish นะคะ ซึ่งตัวอื่นอะอย่างสีชมพูอย่างเงี้ยก็จะเป็น flawless look ตัวสีดำน่าจะเหมาะกับหนูนะก็คือ high coverage เลยนะคะ มันก็จะมีความ glow แตกต่างกันออกไป อย่างตัวสีดำที่แบบ high coverage เลยเนี่ยก็จะมีความ glow น้อยนึง แต่ถ้าอยู่บนผิวมัน มันก็อาจจะมีความ glow มากก็ได้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอลองตัวสีแดงก่อนนะคะ ถ้าเกิดชอบเดี๋ยวจะเอาตัวสีอื่นมา Review ด้วยนะคะ อ่ะ packaging ก็ประมาณนี้ น้องไข่ แต่ตลับค่อนข้างเทอะทะนิดนึงนะ อันนี้เป็นตัวไซส์ใหญ่นะคะ ตัวไซส์ สิบแปด กรัมนะคะ อันนี้เป็นไซส์ใหญ่ มันมีไซส์เล็กด้วยนะคะ นาชอบซื้อไซส์ใหญ่มากกว่า ราคาเนี่ยขึ้นอยู่กับแหล่งที่ทุกคนไปซื้อมาเลยนะคะ มีตั้งแต่ สี่ร้อย จนถึงหลักพัน หนูนาก็ไม่เข้าใจว่าราคาเนี่ยที่แตกต่างกันขนาดนี้มันขึ้นอยู่กับอะไรนะ ขึ้นอยู่กับเจ้าที่รับมาหรือเปล่า เพราะว่าอันนี้มันไม่มี official ขายที่เมืองไทยเนาะ ต้องขอโทษด้วยที่ไม่ทราบว่า base ที่เกาหลีเนี่ยเขาขายอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ที่ญี่ปุ่นขายประมาณเท่าไหร่ คุชชั่นตลับนึงเดี๋ยวนี้ก็คือราคามันถ้าเกิดเกินแบบหกร้อยไปราคาค่อนข้างสูงแล้วนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้มันมีคุชชั่นในตลาดเยอะเนอะเออแล้วก็มีตัวเลือกเยอะนะคะ เปิดมานะคะก็เป็นตลับแบบนี้ ด้วยความรูปทรงเป็นเหมือนน้องไข่แบบนี้นะคะ ตัวพัฟเขาก็ล้อตามกัน ตัวพัฟเนี่ยค่อนข้างนุ่ม นุ่มมากๆ นุ่มแบบนุ่มเลยอะไม่แข็ง บางแบรนด์คือแข็งเลย คือบางคนก็อาจจะแบบตรงนี้ก็น่าจะเหมือนกัน มันก็นุ่มเหมือนกันหมด แต่ไม่ค่ะ อันนี้คือนุ่มมาก เหมือนมีความ bounce บนผิวได้ดีเนาะ จริงๆ พวกแบบเกาหลีญี่ปุ่นอะเขาแบบไปทางน้องคุชชั่นอยู่แล้ว เขาใส่ใจกับการทำพัฟเนาะ อย่างคนไทยเนี่ยพูดตรงๆนะมีหลายแบรนด์ที่เป็นคุชชั่นคนไทย ตัวพัฟเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยพอเกลี่ยได้นะ แต่ว่าตัว overall เนี่ยมันไม่นุ่มเท่านี้เลยนะคะ ข้างในเนี่ยไม่มีถาดเกลี่ยนะคะ ก็ด้วยความที่ทางด้านเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยนางจะชอบความเอาอันเนี้ยโบกเข้าหน้าไปเลย อย่างเกาหลีเนี่ยเขาจะแบบเน้นเติมเลยแทบไม่เซ็ตด้วยแป้งด้วยซ้ำเมื่อก่อนนะไปเกาหลีมาแล้วก็จะเห็นเป็นโซนแบบในห้องน้ำที่แบบแต่งหน้าทุกคนก็คือควัก cushion ออกมาคือเติมเติมรัวเติมฉ่ำเติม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 ทั้งวันนะคะเขาจะแต่งหน้าเหมือนงานผิวแต่จริงๆแล้วงานเขาก็คือเป็นงานโบกนะเอาจริงๆอันนี้พูดตรงๆนะคนที่เขาใช้ cushion ระหว่างวันนะอันนี้ไม่นับคนที่มี skill แต่งหน้าที่แบบประณีตเหมือนหรือเป็น artist ที่เขาแบบประณีตเนอะคนทั่วไปเนี่ยเขาเติม cushion ระหว่างวันกันแทบทุกคนเลยนะแทบไม่เซ็ตด้วยแป้งแต่ผิวเขาดีเพราะอากาศเขาดีไงเออ อ่ะพูดเยอะแล้วเราลองมาดูตัวเปิดเขาก็จะเป็นแบบลักษณะ แบบนี้นะ ดึงออกมาไงโอ้เป็นแบบเหมือนเป็นฟอยล์แข็งๆอะเนี่ยเห็นไหมเวลานี้เป็นฟอยล์ฟอยล์แข็งๆอืม ค่อนข้างผนึกมาดีมากเลยนะ ว้าว สีเหลืองถูกใจหนูนามากนะ เป็นคนชอบ cushion หรือรองพื้นให้มันออกเหลืองหน่อยนะ เพราะว่ามันแบบเข้ากับผิวคนไทย ผิวหนูนาดีกว่า ผิวหนูนาจะออกเหลือง ผิวหนูนาไม่ได้แบบขาวมาก ไม่ได้ชมพูด้วย เมื่อเกลี่ยไปอ่ะ มันก็เป็น undertone เราได้อยู่อู้คือมันมีหลายเฉดมากเลยอ่ะ จนหนูนาแบบรู้สึกว่าหนูนาเอ่อเลือกเฉดนี้เพราะว่ามันเป็นเฉดใหม่ เหมือนแทรกเข้ามาในความแบบขาวไปเลยกับเข้ม เข้มกว่านี้นะก็ไม่กล้าเสี่ยงเอาแบบเข้มมากเนอะเพราะตอนหลังนี่คือเป็นบทเรียนแล้วเวลาลอง cushion เนี่ยเอาไปทางค่อนขาวดีกว่า เพราะระหว่างวันเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนสีเอง ถ้าเอาแบบพอดีเนี่ยระหว่างวันมันจะแบบ drop นิดนึง โดยรวมนะคะ เนื้อเขาอะค่อนข้างเป็นเนื้อ moisturizing จริงๆอะเมื่อกี้ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะ รู้สึกเลยว่าสีผิวนี้โอเค สีนี้ ยี่สิบเอ็ด ดับเบิลยู โอเคเลยนะคะ เนี่ยเป็นความสีผิวหนูนาได้ อะ ทีนี้เราจะมาลองดูเนื้อกันนะคะ คือเมื่อกี้ที่ลองอะรู้สึกว่าเนื้อบางมากนะ อาจจะเป็นที่แล้วแต่สูตรหรือเปล่าโอ้ เนื้อของ cushion คือเย็นสบายมาก โอ้ตึบนะ ตึบอยู่นะ ปกปิดดีเลยนะ ดูกระหนูนะดิ texture คือ แน่นมาก เนื้อแน่นขนาดนี้ไม่ต้องใช้ conceal แล้วมั้ง เนื้อเขาอะมันเข้ากับพัฟมากเลยอะเหมือนเวลากดไปแล้วมันลงผิวได้ดีมากเลยอะเห็นปะสีจากที่ขาวมากๆนะคะ มันก็ค่อนข้างพอดีกับผิวแล้วเวลาตกไปนะ คือเวลาลง cushion นะแนะนำให้แบบแต้ม แล้วก็กด ตัว cushion ให้ลงผิวก่อนที่จะแบบ tap เพิ่มนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปกองที่ข้างบนเยอะมากเกินนะ อันนี้หลังจากที่ลงครึ่งหน้านะคะนารู้สึกว่าตัวเนื้อค่อนข้างบาง แต่ว่าเม็ดสีคือแน่นมาก ถ้าเปรียบเทียบเป็นคอนซีลเลอร์ที่เราสามารถเข้าถึงได้อะที่ที่เมืองไทยมีขายกันก็คือ Hourglass เนี่ย เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างเม็ดสีแน่นแต่เนื้อเบา งงปะคือเนื้อสัมผัสไปอะไม่ได้รู้สึกว่ามันหนาตึบเลยนะ แต่พอเวลาลงผิวอะมันจะเนียนเนียนกับผิวมาก เช่นเดียวกันตัวเนี้ยค่อนข้างเนียนเนียนแนบไปกับผิวเลยนะคะ แล้วก็สีตอนนี้ก็ไม่ได้สว่างมากเหมือนตอนที่แบบลงผิวครั้งแรกเห็นปะสีเนี่ยมันจะกลืนได้ยินเสียงลูกปะ <laughs> ลูกเล่น หลังจากที่ลงทั่วหน้าแล้วนะคะ ความรู้สึกคือเป็นความแบบผิวแน่นมาก มันค่อนข้างปกปิดได้ดีนะคะ อันนี้คือหนูนาตบแบบใช้ตัว cushion ค่อนข้างน้อยนะ ข้างหนึ่ง tap เดียวข้างหนึ่ง tap เดียว แล้วก็พยายามเล่นกับเขา กดให้ลงทั่วหน้าเพราะเนื้อเขาค่อนข้างฉ่ำเนี่ยพอเล่นกับเขามากพอนะรู้สึกว่าสีอ่ะมันจะค่อนข้างกลืน เอางี้ถ้าให้กลืนมาก ก็ควรที่จะแบบลงคอด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่เวลาหนูนาแบบแต่งหน้าแล้วตัวรองพื้นลงมาที่คอด้วยอ่ะชอบเปื้อนตรงนี้ไงหนูนาก็เลยอ่ะปล่อยปล่อยเอาไว้เอาเป็นเรื่องของทาแป้งอะไรก็ว่าไปเนาะประทับใจเหมือนกันนะในเรื่องของแบบตัวเนื้อตัวสัมผัส การลงคือบอกเลยว่าไม่ยากเลย ตัวเนื้อเขาอะมันเกลี่ยง่ายมาก ผ่านไปแบบเป็นนาทีนาทีแล้วนะคะ กลับมากดกลับมาเกลี่ยก็คือยังสามารถไปตามมือได้อยู่นะ คือเหมือนไม่ได้เซ็ตตัวง่ายแบบไม่ได้เซ็ตตัวแบบแห้ง กึกเหมือน cushion บางตัวที่เนื้อค่อนข้างแห้งเร็วเหมือนเนื้อปกปิดเนื้อหนาเนี่ยปกติมันจะเล่นด้วยยากเพราะว่าแป๊บเดียวมันก็แห้งแล้วแต่ตัวน้องเขาว่าสามารถเกลี่ยไปได้ทั่วทิศทางเลยนะคะเหมือนเราเกลี่ยไม่ดีนะกองหรือข้างจมูกหรืออะไรเหมือนเรากลับมาดูอย่างเงี้ยมันก็ยังสามารถเกลี่ยแล้วไปอยู่นะคะเล่นกับเขาได้ดีเดี๋ยวนาจะขอมาลงจุดอื่นที่นาแบบอยากเพิ่มการปกปิดนิดนึงเพราะว่าอย่างที่บอกว่าหนูนาใช้จำนวนค่อนข้างน้อยนะเพราะนาอยากเห็นก่อนว่า layer เดียวเบาๆนะทั่วหน้าเป็นยังไงนะคะอันนี้มา tap เพิ่มนิดนึงนะคะในจุดที่ต้องการปกปิดเพิ่มขึ้น ตัวพับเขาดีมากเลยอะหนูนาชอบพับเขามากเลยอะ พับเขาด้วยความที่มัน มันเป็นทรงยาวอย่างเงี้ยเป็นทรงไข่อะแล้วเราใช้นิ้วกลางอะในการแบบกดอะนารู้สึกว่ามันมันง่ายมากแล้วมันก็คือเนียนเนื้อพับดีนี่แค่แบบลงนะเนี่ยอวยยศเขาขนาดนี้แต่เราก็พูดตามความจริงพูดตามความรู้สึกหนูนาจริงๆนะหนูนาแบบรู้สึกเลยว่ามันเล่นง่ายมากแล้วก็ตัวฟองน้ำคือดีจัดเลยอะไม่ไม่เคยเจอตัว cushion ที่นุ่มแล้วลงผิวง่ายขนาดนี้นะรู้สึกว่าลงผิวง่ายมากเนื้อมันดีด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดใครที่ถวิลหาความงานผิวเบาๆนะว่าต้องหนีไปเพราะว่าตัวเนี้ยเนื้อแน่นแล้วก็ texture มันแบบมันตึบนิดนึงนะคะถ้าเกิดใครชอบแบบงานแน่นแต่ผิวอ่ะเข้าใจไหมงานแน่นแต่เลียนแบบความเป็นผิวโอเคมาได้ขนาดตัวเนี้ยเขาบอกว่าไม่ได้ high coverage ที่สุดนะคะยังยังรู้สึกว่าปกปิดได้ดีเลยรอยสิวกลบได้หมดอ่ะอาจจะมีรอยกระที่ยังหลงเหลือไว้หน่อยๆนอกนั้นก็คือเนี่ยหน้าคือแบบ flawless ดีนะคะ ถ้าเกิดใครอยากไปงานแบบปกปิดตึบๆก็คือสีดำสีชมพูไปเลยอันนี้คืออ่านตามคำเคลมนะแต่เดี๋ยวอยากจะลองเอาสีอื่นมาใช้น่าจะแบบโอเคถ้าเกิดใครแบบอยากจะเสียเงินแบบไม่เยอะแล้วก็ปกปิดได้แน่ๆเลยคือดรพงษ์เลยอะที่หนูนาแบบ Review ไว้แล้วหนูนาก็ใช้หลายคลิปมากๆนะคะมันเป็นความที่แบบปกปิดได้แบบ ตึบมากจริงๆแทบจะตัวเดียวจบอยู่ไม่ต้องใช้ conceal ในการปกปิดใดๆเลยแค่แบบ tap เพิ่มบางจุดอะไรเงี้ยก็โอเคแล้วแต่ตัวเนี้ยคือหนูนารู้สึกว่าได้งานผิวที่สวยได้ความปกปิดด้วยแล้วก็ได้ความแบบไม่โบะไม่ฉาบเนี่ยมันดูแบบไม่ได้แบบปึ๊กเหมือนดรพงษ์ดรพงษ์ยังมีความฉาบอยู่นะแต่หนูนาเป็นคนชอบอะไรที่มันหนาๆที่มันปกปิดเนาะถ้าเกิดว่าหนาๆแล้วเราอยากได้บางวันไหนเราค่อยมาเกลี่ยเล่นกับเขาเกลี่ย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 ไปเรื่อยๆตบตบเข้าผิวไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นงานผิวได้เองนะหนูนารู้สึกว่ามันผิวดีเลยอะเออเดี๋ยวเราขอไปแต่งหน้าส่วนอื่นก่อนนะเดี๋ยวมาคุยกันทุกคนและนี่นะคะก็คือ finish look นะคะที่แต่งด้วย cushion TIRTIR นะคะได้ผิวค่อนข้างเอาพูดตรงๆนะค่อนข้าง matte นะไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นงานแบบ silky อะไรขนาดนั้นแต่ว่าอาจจะต้องรอระหว่างวันนิดนึงว่าเมื่อน้ำมันออกหน้ามันใดๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ความแบบฉ่ำขนาดไหนนะคะจะฉ่ำเป็นถึงขั้นแบบ moisturizing แบบเหมือนตัวอื่นที่เขาเคลมหรือเปล่านะแต่ว่าตอนนี้รู้สึกหน้าแบบค่อนข้าง matte นะคะแบบเนี้ยผ่านมาประมาณเกือบชั่วโมงเหมือนกันอะเดี๋ยวยังไงวันนี้มาอัปเดตอีกทีนะคะวันนี้ก็จะอยู่บ้านนะคะพอดีเป็นวันเกิดน้องนะคะก็ไม่ได้ออกไปผจญภัยอะไรไม่ได้เอาหน้าไปผจญภัยอะไรที่ไหนนะคะจะมาอัปเดตกันว่าสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงหกชั่วโมงสิบชั่วโมงอะไรเงี้ยเป็นยังไงนะคะวันนี้ cushion แล้วก็การแต่งหน้านี้น่าจะอยู่กันไปแบบเป็นสิบชั่วโมงแน่เลยอะเพราะว่าต้องมีการแบบเป่าคงเป่าเค้กนะคะเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีค่ะ ทุกคนคะต้องขอโทษด้วยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มสิบสี่นาทีนะคะ หนูนาแต่งหน้าตั้งแต่ตอนเที่ยงวันนะคะ จนถึงตอนนี้เป็นเวลา สิบ ชั่วโมงแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้มาอัปเดตกันระหว่างวันเลย เพราะว่าลืม ลืมว่าวันนี้ทา cushion TIRTIR แล้วเราต้องมา Review ระหว่างวันคือวันนี้ตอนเย็นเนี่ยนะคะ เป็นวันเกิดของน้อง แล้วหนูนาก็ต้องทำกับข้าว แล้วก็ดูลูกไปด้วยนะคะ ตั้งแต่กลางวันก็เลยลืมโฟกัสเรื่องแบบเฮ้ยเรามีเครื่องสำอางอยู่บนหน้าเลยอะประเด็นคือความแปลกใจเขาไม่ได้เคลมเรื่องการคุมมันเลยนะคะ แต่ว่า ทุกคนดูนะหน้าหนูนามันน้อยที่สุดแล้วตั้งแต่หนูนาเคยใช้คุชชั่นมานะคะ ดูตรงเนี้ย มาสคาร่าหลุดเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เพราะว่าหนูนาเป็นคนหน้ามันอยู่แล้วนะคะ ถ้าเทียบกับรองพื้นตัวที่นาเคย Review ตัวนี้เป็นตัวที่ไม่มันที่สุดแล้วงงมากๆ ดูเลยนะคะนาไม่ได้ซับหน้าเลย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 นะ ไม่ได้ใช้กระดาษซับมันไม่ได้ใช้ทิชชู่ใดๆเลยนะคะ แต่ว่าหน้ามันแน่นอยู่แบบทุกอนูเลย ดูแก้มดิ ปกติใช้ Hourglass เนี่ยนะคะ มันจะไม่ค่อยอยู่อย่างนี้ นี่นาไม่ได้ใช้ปัดแก้มตัวอื่นนอกจาก Hourglass เลยนะคะ สียังอยู่นวลเนียนอยู่เลยนะ ทุกอย่างอยู่ดีมากนะคะ ไม่มีแค่ลิปนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้เติมลิปเลยนะคะ ตั้งแต่เช้า อยากจะเพิ่มคำเคลมคือคุมมันจริงๆ หน้าแน่นผิวสวยยิ่งช่วงสายๆเนี่ย หนูนาไม่ได้ถ่ายมาให้ดูจริงๆ แต่ว่าคิดดูขนาดตอนนี้ผิวมันประมาณเนี้ย ช่วงสายมันจะขนาดไหน ไม่รู้จะหาคำอะไรมาเปรียบ ตัวนี้เป็นตัวที่แบบได้ความผิวสวย แล้วก็ปกปิดแบบ แปดถึงเก้า เต็มสิบเลยนะคะ อยากจะลองเอาตัวที่เขาเคลมว่าปกปิดกว่านี้มาลองเลยอะตัวสีชมพู ตัวสีดำอะน่าจะแบบปกปิดได้ดีกว่าตัวสีแดงที่เป็นกระแสอยู่เนาะ ขนาดเขาไม่ได้เคลมเรื่องปกปิดยังปกปิดได้ดี แล้วก็ไม่ได้เคลมเรื่องคุมมันก็ยังคุมมันได้ดีนะ เรียกว่าขึ้นแท่นเป็นคุชชั่นตัวโปรดนะคะ ชอบจริงๆเลย ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามกันจนมาถึงตอนนี้นะคะ สิบ ชั่วโมงแล้วอะจริงๆจะอยู่ให้นานกว่านี้ก็ได้นะ แต่ว่า สิบ ชั่วโมงนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะ ถ้าเกิดอยากจะอยู่มากกว่านี้ให้เป๊ะกว่านี้นะคะ ก็ซับเอาใช้กระดาษ หรือว่ากระดาษซับมันหรือกระดาษทิชชู่ซับบริเวณ T-zone เอาก็ได้เนาะ แล้วก็ touch up นิดหน่อย อ้อ และอีกเรื่องนึงนะคะ เป็นข้อสังเกตมาก สีตัวคุชชั่นไม่ drop เลยนะคะ ดูดิ คือแบบมันไม่เหมือนกับคุชชั่นตัวที่แบบเป็นคุชชั่นไทยหรือว่าคุชชั่นสายแบบยุโรปนะคะ พวก drugstore ทั้งหลายที่ว่าแน่ๆอะถ้าเกิดหน้ามันๆอะมันก็ drop สีก็ drop นะคะ แต่อันเนี้ยคือไม่ drop เลยดูดิ ไม่ drop เลยคือหน้าผ่องเวอร์เกิน งงไปเลยนะคะ ถือว่าเป็นคุชชั่นตัวที่คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ต่อจะให้ หกร้อย เจ็ดร้อย ก็ก็น่าที่จะลงทุนจริงๆนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามกันจนมาถึงตอนนี้นะคะ ยังไงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเราก็กลับมาเจอกันใหม่ในการ Review ครั้งต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ ถ้าชอบหรือว่าเห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะเกิดใครพลาดมาดูคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งสั่นเตือนนะคะ ถ้าเกิดนามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันค่ะ วันนี้นาต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ